เอามาทำไมคะ
อ๋อ
คุณพี่คะ
มาเอาใบตองไปไอ้นี่จ้า
ไปทำอะไรคะ
มาเอาใบตองไปหมกปลาจ้า
ขอหมกหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ไปตลาดมาแต่เช้าตู่เลยไปซื้อปลาแซลมอนมาหมกกิน
ปลาอะไรคะ
ปลาแซลมอน
โอ้โหปลาแซลมอนหมกนะคะ
อยู่บ้านก็มีปลาเอาไหม
เอาปลาเลย
สิพามาเอาเลขรางวัลที่หนึ่งจะพี่น้องค่ะ
เอาไหมล่ะ
เอามา
เอาไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ กับกล่องแป๊บกับกล่องแป๊บ
ไม่คุย
ได้ป่ะ
ถามว่าพ่อเนี่ยเกิดพศอะไร
ใส่เมียเจ้า
สี่ใบตัวอะไรวะ
บอกมา
เลขอะไร
เขาเถียงกัน
โควิด สิบเก้า บ่
ไม่ยอมจบตั้งแต่วันนั้น
ไม่จบเรื่องของเขาสิ
เขาบอกว่าเด็กน้อยวัยรุ่นที่ไหนมาเล่น
ร่องกับสองเก่า เด่นชุดน่ะหนึ่งเก้า
เอาจังสั่นเลยดิ
เอามา
นี่เอา
ไม่ได้ยินเหรอ
เอาอะไร
เขาบอกว่าเด็กน้อยวัยรุ่นวัยรุ่นที่ไหนมาเล่น
ของอันนั้นบ่
เรียกมาสองขวด
ฮะ
เจ้าใจายเพิ่นเด้อข่อยบ่รับให้เพิ่นเด้
ของไอ้อีหยังนะไอ้
เอา
ลูกชายบ่
เดี๋ยวฝากไปก็ได้ก็ต้องรับ
เดี๋ยวก่อน
เอาคุณนาย
อันนี้ก็มาน้ำกัน
เจ้าสิว่ามาได้อีก
อะไรอีหยังอีเจ
รางวัลที่หนึ่ง
ฮะ
บ่เห็นหน้าปีวีหายไปกับสงกรานต์เลยนะ
ได้อีก
เอ่อโอ้ยบ่นัดมือใดมากับมาเห็นมือนั่นเลยจักใบแล้ว
เอานับบ่เป็นบ่
บ่ไป
โอ้ไม่แย่เลย
เรื่องนี้เลย
ตัวขนาดนี้
จบไปกันจะเกี่ยว
คือหลายแท้คือหลายแท้
เขามาจากไหนทำไมลูกเนี่ยมัน
มุดตาเข้าไปข้างใน
เอาทายลงมาแล้วก็ส่งมานี่หนูนี่
โอ้ยไปดูเรื่องนี้ให้ดอก
นี่ค่ะรางวัลที่หนึ่งเพิ่นเอามาให้
เซ็นไว้ก่อนได้ไหม
ซองเก่าคือหลายอัน
เพื่อนที่ได้ขี่ข้านเนื้ออันเข้าไปสองสามชั่วโมง
มีแค่นี้
อะไรเอามา
ไม่ต้องเอามา
เอานับไหมยังไงอันนี้วันนี้บ่มีวันนี้บ่จ่าย
สี่
นับสามรอบไปเลยรางวัลที่หนึ่งนี่
แปดเก้าสิบ
จะเอาไอ้นี่ไปแลกเป็นเงินก็อยู่
อะไรไปแลก
สิบหกคุณตีฟาด
เราก็โง่
เย้ยังเอาน้ำปุ๋ยเมื่อนั้นมึงดึงเอาติดตัว
ไปเอาสามกลับไปดิ
ซื้อของถ้าไม่มี
สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามนั่นโอ้ยหามาแห
โอ้โอ้บ่เห็น
สิบเจ็ด
ให้อย่างเดียวแหละทำไงอ่ะประชาชนทำอะไรไม่ได้เออต้องให้
เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่ง
สามหนึ่ง
เอาอีก
ไม่รู้ว่านี่ชอบอะไร
เนี่ย
โอ้มีจ่ายไปนะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ทะเบียนรถ
ไฟไหม้
สามหนึ่งอ่ะ
ไฟไหม้
แปดสามหนึ่งซื้อไว้รถ
อยู่ซ้ายสี่ก็
สิบเจ็ด
หาบ้านเลขที่มันไม่เจอ
เก่า
สิบเก้า
แยกแบบไม่เลยอีนุ่ม
มันพอยี่สิบ
เฮ้ย ดีใจนะบัดนี้
มันนี่สิได้
สี่ศูนย์สี่ศูนย์หมดหรือเปล่า
สี่ศูนย์
มีแต่หนูนี่แหละ
สี่ศูนย์นี่ดี เอา
จะจ่ายหรือไม่จ่ายสองขวดเนี่ย
ไม่จ่ายไม่มีตังค์จ่าย
สี่ใบ
โอ้ หน้าด้านหน้าคนผู้สาวขอเลยว่า
เอา
มันนั้นมาส่งก็มาส่งแถมยังจับนมอีกต่างหาก
มีบอลรางวัลที่หนึ่ง
กำลังสิว่าหาหวยสิไปหาเอาอยู่นำอยู่หันที่ได้หวย
เป็นยังกันสองคนนี่มันนี่ยังกัน
ตอนนี้กินมันแย่ด้วยกินเยอะ
มึงไปซื้อปลา
เฮ้ย
มึงไปซื้อปลาเข็งมา
โอเค
ปลาเข็งน้อย ห้าสิบ
เดี๋ยวจะไปเอาหนึ่งหมกนะคะบ๊ายบายค่ะ อยู่สาม
มาบอกหวยนะแฟนคลับเยวันน่ะ
จ้า
แม่นแม่น
ค่ะ
เดียวเด็ด
ดอกน้ำกับอมขี้มาปูดใส่นากูโหลด
เจ้าอย่าว่าเด้อเจวันอาทิตย์เด้อหวยอ่ะ
อืม
หวยวันอาทิตย์
อาทิตย์อาทิตย์หน้าเลยบ่
แม่น วันอาทิตย์หวยออกวันอาทิตย์
วันเสาร์ที่หนึ่ง
เอ้ามื้อนี้ยี่สิบหกมันก็อยู่วันอาทิตย์อยู่ซั่น
วันแรงงาน
แปดหกก็ยังเป็นตาใดได้
แรงงานแรงงานแห่งชาติไม่ได้ออกวันที่สองวันอาทิตย์ธรรมดา
มันบ่ออกออกวันที่สอง
เออ เห็นบอนี่นี่บอนี่นี่นี่สองพฤษภาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ทะเบียนรถไปตามเขา โอซีสี่หก
มันหาหกแปด
ซุมื้อเบิ่งเลขเบิ่งแต่รถอะไรที่เกิดอุบัติเหตุเห็นบ่ที่ว่าไฟไหม้อยู่ไอ้อยู่ขอนแก่นนั่นก็ออกทะเบียนได้หลีเด้น่ะ
มันต้องช่วง
อันที่ว่ารถทัวร์สองสัน
เออ
เออออกได้เนาะออกข้างล่างข้างบนบ่แม่น
ห้าหกเอียงเอียง
แปดเจ็ดสามแปดเจ็ด
ก็หาหก
เออ
ออกออกข้างล่างข้างบน
แต่ว่าเลขซุมื้อนี้คันเข้าได้ดังๆเกี่ยวกับรถนี่ออกอีหลี
อันรถตกคลองปิงเกาะอัน ก็ออกเนาะ
อืม
อันนี้สี่สี่เจ็ดนี่ ดึงออกมานี่ อันเป็นสิบ
เด็กสวยบ่
เออ
ไปซื้อบ่ออกดอกสี่เจ็ดอะ
เอาอายุ
อายุเพิ่น
เออ
นำมาจะว่าจะงวดแล้วรถทะเบียนรถเลยนั่นน่ะ
ก็สร้างเจ้าแล้วมันสิออกงวดนี้ล่ะ เจ้าบ่ซื้อนี่
วันนี้บ่มาได้ทีก็เจ็ด
บ่มามันสิไปใส่
สิไปใส่
มันติดโควิดติ
ไปเที่ยว
ยี่สิบใบแล้วเนาะ
อืม สอบปุ๋ยคุณสอบปุ๋ยได้นี่ อันนี้ก็สิซื้อสอบปุ๋ยหนึ่งนี่สอบปุ๋ยหนึ่งสอบปุ๋ยหนึ่งเนี่ยขายเข่ากัน
เขาอันนั้นนะเขาอันอีหยังก่อ
หมอลำบอย
พ่อแพงเอาหมอลำบอย
หมอลำบอย
ซื้ออันสอบปุ๋ยคุณสอบปุ๋ยข่อยมากมากเล่ายังว่าข่อยติดตามเล่าเด้ ประมาณ
เออบ้านนี่มาเรียนเนานี่แฟนคลับไอ้หมอลำบอย
บักทุเรียนอ่อนพะนะหวานกับบ่หวานข่อยจำน้ำตาลเด้อข่อยสิเป็นเบาหวานตายแล้วอ่ะ ก็เลยเฮ็ดเราเว้า
ใบนี้ใบเดียวบ่เนี่ย
แปดสองเด็กอัน
ข้างล่างนี่ใบเดียว
ซุ่มเทิง
ส่งนี่ห้วยสุดเข้ามา
นี่เดี๋ยวอันหนึ่งสามหนึ่ง
อืม
เว้ย
ส่ง
ใบละสองอันอันละสอง
เจ้าอยู่ใส่
หวยสูตรหวยสูตร
ได้ภาษา
ใบเดียวนึง
สอง
เจ้าคือบ่ให้เรา
ข้างบนนี่หวยสูตรเห็นบ่นี่สองใบนี่
บ้านเลขที่นั่น
บ้านเลขที่ข่อยก็สามหนึ่งหนึ่งเลยนะ
สามเก้าเปียกแม่น
สองใบเดือง
บ่
นั่น
ส่งคนอื่นใส่นี่ล่ะอันบ้านเลขที่ที่เจ้าไปเอาเลขกับข่อยนั่นแหละเจ้า
บ่ว่าสามหนึ่งใบที่
รับปิดบาท
บ้านเลขที่ข่อย